นี่นะครับ จริงๆนะครับ อ่าเมื่อกี้ เก้าพันสามร้อย นะนี่เปิดไปประมาณหมื่น หมื่นห้าหมื่นหกร้อยรอบนะครับ อ่าซึ่งจริงๆมันจะไปได้มากกว่านี้นะครับแต่เมื่อกี้สังเกตได้ยินเครื่องยนต์ไหมครับ สปริงวาล์วมันลั่นแล้วนะครับถ้างั้นอยากจะให้รอบมันข้ามไปเยอะก็ไปแก้สปริงวาล์วนะครับซึ่งคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับอีกหนึ่ง อี พี นะครับวันนี้เราอยู่กับนี่เลยนะครับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะฮะเป็นรถกระแสยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ของมันต้องมีฮะตอนนี้กำลังมาครับมาแรงมาแรงครับตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับดูไมล์ วิ่งไม่ถึงสิบกิโลเองนะครับนี่สดๆร้อนๆเลยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอะไรเอ่ย นี่เลยอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเลยครับ รีวิวกล่องนี่ครับ อ่าเป็นกล่องแท้นะครับกล่องของแท้นะครับเราทำการ remap เปิดรอบนะฮะแล้วก็จูนน้ำมันจูนไฟนะครับเดินหอบให้ด้วยเท่ๆนะครับแล้วก็สามารถใส่กับพวกรองรับน้ำมันพวก อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ได้นะครับตอนนี้เราจูนค่าอ่าเป็นไฟตรงรุ่นด้วยนะครับแล้วก็ทำเปิดรอบสูงสุดไว้ให้นะครับ สามารถใส่กับรถเดิมก็ได้นะครับขับขี่เห็นผลแน่นอนนะว่าของเดิมมันรอบมันตัดเร็วนะครับตอนนี้เราก็ยืดรอบไว้ให้นะครับหรือยิ่งรถ modify นะครับทำแคมทำลิ้นเร่งทำอะไรเงี้ย นะครับ มันก็จะจะไปช่วยในเติมเต็มในสิ่งที่อ่า เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับกล่องสามารถไปปลด ปลดสมรรถนะของกล่องนะครับซึ่งบางบางอย่างของโรงงานมันล็อกรอบไว้นะครับล็อกรอบล็อกคันเร่งล็อกน้ำมันไว้เงี้ยเราก็ไปจูนเพิ่มเข้าไปให้นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา อ่าถอดกล่องเดิมนะครับติดเครื่องกล่องเดิมให้ฟังก่อนนะครับแล้วก็ใส่กล่องที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยจากของเราเนี่ย แล้วใส่ให้ดูว่าเสียงจะเปลี่ยนไหมครับแล้วจะเดินหอบไหมครับ ซึ่งของพวกนี้ผมมีโปรแกรมนะครับทำให้จูนสดๆทุกใบนะครับจูนที่รถอย่างนี้ให้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเป็นโปรแกรมที่เราเขียนข้อมูลเองนะครับหรือว่าเขาเรียกโปรแกรม remap นะครับแล้วก็ไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกล่องรถเดิมก่อนนะครับ นี่นะครับรถใหม่ๆเลยนะครับนี่คือเดิมๆนะครับ ติดเครื่องให้ดูก่อนครับนี่นะครับ ดูที่หน้าจอก็ได้นะครับนี่ดูที่พารามิเตอร์ก็ได้นะครับนะครับ อ่าดับเบิลดูนะครับ นี่คือรถเดิมนะครับ สังเกตคันเร่งนะครับนี่คันเร่ง อ่าเดี๋ยวมาดูรอบกันครับดูรอบนะครับ นี่นะครับนี่คือกล่องเดิมนะครับ อ่าโอเคนะครับ กล่องเดิมนะครับเมื่อกี้ถ้าเห็นดูในคอมพิวเตอร์นะครับอีกทีนะครับตัดอยู่ที่น่าจะ เก้าพันสามร้อย ไม่เกิน เก้าพันห้าร้อย นะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกล่องนะครับเดี๋ยวดับเบิลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องที่ที่ลูกค้าซื้อไปนะครับที่ซื้อจากร้านเรานั้นนี่ครับ เป็นกล่องแท้ๆนะครับกล่องแท้ๆใหม่ๆเลยนะครับนี่ นี่ของแท้นะครับอ่ะแอดมินมาเปลี่ยนกล้องให้ ครับ นี่ครับง่ายๆนะครับซึ่งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ปาวานเนี่ยกล่องมาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือทางเพื่อนต้องรื้อ U-box ออกนะครับแล้วก็เนี่ยถอดกล่องเดิมออกนะครับที่ถอดอย่างนี้อ่ะดูช้าๆอ่ะ ปลดสลักออกนะครับดึงกล่องออกมาค่อยๆดึงมาครับปึ๊บ อันนี้กล่องเดิมนะครับนี่กล่องเดิมนะครับแล้วก็กล่องใหม่อยู่นี่นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆครับ เหมือนกับโซแกนแค่เสียบลูกก็เปลี่ยนครับนี่กดให้มันเข้าล็อกเหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาดูหน้าจอว่าโค้ดขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ทำให้ดูสดๆกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านถามกันมาเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับเปิดกุญแจครับ ไฟ engine ขึ้นปกตินะครับขึ้นระดับนะครับไม่ติดโค้ดนะครับ อ่าแล้วก็ นี่ เปลี่ยนแล้วนะมาดูหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับเดี๋ยวแอดมินเสียบด็อกเตอร์ให้หน่อยแต่แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเสียบแป๊บนึงดูที่พารามิเตอร์ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูรอบนะครับนี่นะครับ อ่ะฟังเสียงก่อนดีกว่าครับก่อนที่ดูรอบฟังเสียงก่อน นี่นะครับสิ่งคุณที่คุณจะได้นะนี่อันนี้ท่อเดิมๆนะครับ ท่อเดิมๆได้ยินไหมครับ นี่ หนึ่งเลยที่คุณได้นะครับเสียงของรถของท่านนะฮะเสียงจะไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนครับหอบเท่ๆนะครับนี่นะ นี่เป็นกองหอบเลยครับจับๆนะครับอันนี้ท่อเดิมนะครับถ้าเกิดจะให้เพราะๆก็ใส่ท่อแบบผ่าหมกหน่อยนะครับมีเดินคอหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ เร็วๆเลยครับมามาดูนี่กัน เดี๋ยวผมเปิดให้ด้วยนะดูครับไหนดูคันเร่งก่อน ฟังเสียงนะครับสังเกตฟังเสียงดีๆนะครับ เสียงจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าของเดิม Honda เนี่ยเขาเน้นเน้นมาเพื่อรถประหยัดน้ำมันนะครับไม่ได้เน้นมาเพื่อความแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาเราจูน remap ไปเนี่ยเราก็ฉีดน้ำมันเพิ่มนะปรับองศาไฟนะครับแล้วก็ยืดรอบนะครับมันก็จะมันมันมันก็เลยจะได้คันเร่งหัวนะครับ ติดมือขึ้น ซึ่งกล่องตัวนี้ครับใส่ได้กับรถทุกลูกนะครับทุกแคมนะเพราะว่าเรา จูนแบบเขาเรียกว่าปลดสมรรถนะของกล่องเดิมนะครับให้มันให้ให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเต็มที่ของกล่องนะครับนะนะ นี่เดี๋ยวมาดูรอบกันดีกว่าครับ นี่นะครับ จริงๆนะครับอ่าเมื่อกี้ เก้าพันสามร้อย นะนี่เปิดไปประมาณหมื่น หมื่นห้าหมื่นหกร้อยรอบนะครับ อ่าซึ่งจริงๆมันจะไปได้มากกว่านี้นะครับแต่เมื่อกี้สังเกตได้ยินเครื่องยนต์ไหมครับ สปริงวาล์วมันลั่นแล้วนะครับถ้างั้นอยากจะให้รอบมันข้ามไปเยอะก็ไปแก้สปริงวาล์วนะครับซึ่งคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อว่าเป็นกล่องแท้นะครับกล่องแท้ต้องเสียบเครื่องมือตัวนี้ขึ้นนะครับด็อกเตอร์ นะครับอ่าเดี๋ยวแอดมินมาเสียบด็อกเตอร์ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจูนให้เดี๋ยวให้ดูสดๆเร็วๆเลยนะครับอ่ะดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อนๆนะครับอ่าเดี๋ยวเสียบด็อกเตอร์เลยนะครับ นี่นะกล่องเดิมๆนะฮะแต่เราทำการเขียนข้อมูลนะครับเขียนไฟล์เขียนน้ำมันใหม่ แล้วก็เปิดรอบนะครับเปิด อาร์ พี เอ็ม ให้ไปนะครับให้ขับขี่สนุกขึ้นนะครับ อ่ามาดูครับนี่ขึ้นนะครับนี่ นะครับตัวนี้เป็น ร้อยยี่สิบห้าปาวานก็ เอส สี่ เอส ห้า นะครับตัวเดียวกัน นะครับนี่เปิดให้ดูนะครับ กดเข้าไปนะครับ อ่าสังเกตนะครับ เราเซตค่านะครับไม่มีโค้ดเคิร์ดไม่มีเด้งนะครับอ่ามาดูวิวนี่ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ นี่นะกล่องแท้ๆนะครับไม่ใช่กล่องหมกนะครับของเรากล่องแท้ๆแน่นอนครับนี่ อ่ะแอดมินจับนี่หน่อย จับนี้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ้ลให้ดู เดี๋ยวมาดูรอบในตัวด็อกเตอร์ดีกว่าครับมา จับรถหน่อยนะพี่ นี่ครับเห็นไหมครับเปิดรอบเป็นเห็นแล้วนะครับแล้วก็ได้เดินหอบนะครับฟังเสียงเดินหอบนะครับ อ่าเดินหอบเท่ๆครับได้ยินไหมครับเดินหอบ หอบเฟี้ยวๆนะครับนี่นะครับเป็นกล่องแท้ remap นะครับเอาไปฟังเสียงเบาๆไปปลายหน่อยนะครับ นี่ครับ หอบเท่ๆอ่าโอเคนะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะกล่องแท้ remap ของเรานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นะครับหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สอบถามเรามาได้เลยครับโอเคครับ อี พี นี้จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับนี่ กล่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับการันตีนะครับสวัสดีครับ สร้างภาพกันนะ ว่าไปนะ จูนแบบไว้ไม่เท่นะ ทำท่าทำทางคือนะ มีปะ